รัดมากเซเลน่าเซ็กซี่หน่อยมันหน่อยหยิกกล้องกว่านี้ระเบิดความเร่าร้อนให้หมดไหมโอ้ยปังมากแม่เลิศสุดๆ
ทันใดนั้นแฟนของฉันมัลคอมก็ส่งข้อความมาบอกว่าเขาอยู่ข้างนอกฉันเหนื่อยแล้วที่ต้องโพสท่าอย่างกับเป็นโง่โง่มองไปรอบๆฉันบังเอิญสะดุดเข้ากับสายไฟงานถ่ายแบบจึงเลิกกองตั้งแต่ตอนนั้นฉันเดินออกมาข้างนอกซึ่งมัลคอมกำลังยืนพิงรถสปอร์ตคันที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าของเขาอยู่
วันนี้ฉันเอาคันนี้มาลองนะพร้อมจะไปซิ่งกันหรือยัง
ฉันพร้อมเป็นชาติแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขอเริ่มตั้งแต่ต้นดีกว่าไงฉันเซเลน่าและนี่คือ How to Date กับลูกชายนายกเทศมนตรียังไงให้กลายเป็นฝันร้ายก่อนเริ่มช่วยกดไลค์และก็ sub ด้วยนะตั้งแต่เด็กผู้คนมักจะบอกว่าฉันเหมือนกับเจ้าหญิงผู้บอบบางที่ซนอย่างกับลิงเป็นเด็กบ้าพลังที่ชอบกระโดดและปีนขึ้นที่สูงตลอดช่วงวัยรุ่นฉันก็เริ่มเล่นปากัววันหนึ่งในการแข่งขันปากัวแถวบ้านฉันรู้สึกเลือดลมสูบฉีดเมื่อฉันได้กระโดดไต่กำแพงด้านข้างโดดไปยังกิ่งไม้และโดดลงที่ราวเหล็กมีคนถ่ายคลิปฉันเอาไว้ในตอนนั้นฉันเห็นชายคนหนึ่งยืนปะปนกับผู้คนซึ่งเขาไม่น่าจะใช่คนแถวนี้เขามองฉันอยู่ตอนที่ฉันตีลังกาลงพื้นก็เหลือบไปเห็นเขายิ้มให้จนทำฉันใจเต้น
ว้าวสุดยอดเลยฉันไม่เคยเห็นผู้หญิงทำอะไรแบบนี้มาก่อน
โอ้สาวๆที่นายรู้จักเขาจะเดินแบบเป็นอย่างเดียวสินะ
ถูกต้องนั่นทำให้ฉันทึ่งในตัวเธอพอดีพ่อของฉันเป็นเจ้าของบริษัทอุปกรณ์กีฬาและฉันคิดว่าเธอเหมาะเหม็งสุดๆเธอหน้าตาสวยนะ
นี่กำลังจีบฉันไปถ่ายแบบเหรอ ปรากฏว่าใช่ และข้อเสนอของเขานี่ปฏิเสธไม่ได้เลย ค่าตอบแทนจะช่วยครอบครัวฉันได้มาก ไม่ทันไรชีวิตของฉันก็พลิกผัน มัลคอมเป็นลูกชายของนายกเทศมนตรี หลังจากที่ฉันเป็นนางแบบให้เขา แบรนด์อื่นๆก็พากันติดต่อเข้ามาร่วมงานกับฉัน ฉันยินดีกับทุกโอกาสที่เข้ามา แต่ภายในไม่กี่เดือนฉันกลายเป็นคนใหม่ที่แทบไม่เหลือเขาเดิมเลย และมัลคอมก็กลายเป็นแฟนฉัน เขาชื่นชอบรถสปอร์ตและความเร็ว จะได้ไปดูเขาแข่งรถ ได้รู้จักเพื่อนเขาและครอบครัวของเขา และใครๆต่างก็พูดว่าเราสองคนเหมาะสมกันมากๆ ผ่านไปได้สองปี ฉันรู้สึกเหมือนอยู่คนละโลกกับมัลคอม และยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับการมีบอดี้การ์ดรายล้อม คนล่าสุดฟิลิกซ์ อายุมากกว่าฉันไม่เท่าไหร่ แต่ฉันไม่เคยเห็นใครที่นิ่งขนาดนี้ ฉันลองยิ้มให้เขาทุกแบบ เลี้ยงกาแฟเขาถึงขั้นเอาพายที่แม่ทำมาฝาก แต่ก็ไม่มีกล้ามเนื้อส่วนไหนบนใบหน้าขยับเลย ฟิลิกซ์ ซิปฉันติดช่วยหน่อยสิ
หน้าที่ผมไม่ใช่การแต่งตัวให้คุณครับ
แค่ช่วยรูดซิปนิดเดียวไม่ได้หรือยังไง อยากให้ฉันออกไปเจอคนสภาพนี้เหรอ
นั่นไม่ใช่เรื่องที่ผมต้องกังวลนี่ครับ
แย่ที่สุด ฉันไม่มีทางเลือกต้องออกไปแบบนั้น จู่ๆฟิลิกซ์ก็รั้งตัวฉันไว้แล้วรูดซิปให้ก็จะดันฉันออกไป ก็แค่นั้น ไม่กี่วันต่อมาฉันออกเดทกับมัลคอม ฟิลิกซ์ก็มาด้วย แต่มัลคอมดูท่าทางยุ่งๆ ทุกอย่างโอเคไหม
ใช่โอเคแค่เรื่องธุรกิจนะไม่ให้เธอมาเครียดด้วยหรอกเดี๋ยวนี่เธอสั่งเบอร์เกอร์เนื้อเพิ่มเฟรนช์ฟรายเหรอ
ใช่
โทษนะช่วยเก็บนี่ไปแล้วขอไปสลัดแทน
แต่ฉันไม่อยากกินสลัดนี่
ฉันอุตส่าห์ใช้ connection เพื่อให้เธอได้เซ็นสัญญาตั้งหลายตัวช่วยเช็ครอบเอวก่อนไปถ่ายงานด้วยฟังนะมีเรื่องที่ฉันต้องบอกเธอไว้ก่อนฉันต้องบินไปยุโรปเดือนหน้าเพื่อลงแข่งทัวร์นาเมนต์และฉันอยากพาเธอไปด้วย
ไงนะ แต่ชีวิตฉันอยู่นี่ ครอบครัวอีก กำลังจะเข้ามหาลัยแล้วด้วย
ไม่เห็นต้องเรียนมหาลัยเลยแค่ความสวยเธอก็ทำเงินได้แล้วโฟกัสแค่นั้นพอเพราะไงซะฉันก็คือบัตรผ่านสู่ความสำเร็จของเธอไงที่รักเราจะทำสิ่งยิ่งใหญ่ด้วยกัน
แต่ฉัน จู่ๆมือถือของเขาก็ดังเขาออกไปคุยข้างนอกฉันเห็นเขาตะคอกใส่ใครบางคนและสักพักเขาก็ออกไปกับฟิลิกซ์ตั้งแต่นั้นมามัลคอมยุ่งมากและดูท่าทางหงุดหงิดฉันจึงเว้นระยะห่างแต่ก็หวังว่าเขาจะระบายอะไรกับฉันบ้างวันหนึ่งขณะที่ฉันอยู่บ้านฉันต้องตกใจกับข่าวของมัลคอมประสบอุบัติเหตุฉันรีบโทรหาพ่อแม่เขาด้วยความตื่นตระหนกแต่พวกเขาไม่รับสายสุดท้ายฉันโทรหาฟิลิกซ์มัลคอมเป็นอะไรไหมเขาอยู่ไหน
ขอโทษด้วยครับ แต่ผมยังบอกอะไรไม่ได้ครับคุณผู้หญิง
นี่ล้อกันเล่นหรือเปล่าเกิดอุบัติเหตุกับแฟนฉันแล้วนายบอกอะไรฉันไม่ได้เลยเหรอช่วยทำตัวเป็นมนุษย์สักครั้งแล้วบอกฉันหน่อยได้ไหมขอร้องล่ะ
อ่า ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมไปรับ
เขาไม่ยอมตอบคำถามขณะขับรถไปส่งฉันที่โรงพยาบาลซึ่งอยู่อีกฟากหนึ่งของเมืองพอเข้าห้องไปใจฉันหล่นวูบเห็นใครคนหนึ่งอาการโคม่าแต่นั่นไม่ใช่มัลคอมคราวนี้แกล้งอะไรฉันอีกล่ะไม่ใช่เขานี่
ลองดูใกล้ๆสิครับ
ตอนนั้นฉันถึงได้รู้ดูไปก็คล้ายๆมัลคอมเป็นมัลคอมที่มีผมสีแดงมีไฝเม็ดใหญ่บนแก้มและมีเครานี่ไม่ใช่เขาที่เป็นตัวปลอมใช่ไหม
นั่นแหละเขา เขาได้เปลี่ยนรูปลักษณ์นิดหน่อย ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัย เราไม่อาจแน่ใจได้ว่าอุบัติเหตุนั้นเป็นอุบัติเหตุจริงๆ ผมบอกได้แค่นี้ไปกันเถอะครับ
เขาเรียกรถมารับฉันกลับส่วนฉันยังปะติดปะต่อเรื่องราวไม่ได้แฟนฉันอยู่ในอาการโคม่าคนบนเตียงนั่นคือแฟนฉันและเหตุผลความปลอดภัยอะไรวันต่อมาฉันไปที่โรงพยาบาลมัลคอมไม่ได้อยู่ที่นั่นและเหมือนว่าไม่เคยมีตัวตนอยู่ว่าไงนะคะเมื่อวานเขายังอยู่นี่อยู่เลยห้องสองศูนย์เก้า
โรงพยาบาลของเรามีถึงแค่ห้อง สองศูนย์แปด รบกวนกลับไปได้แล้วค่ะ
ฉันเดินออกมางงๆเปิดดูมือถือและเห็นข่าวท่านเทศมนตรีแถลงข่าวว่ามัลคอมแค่บาดเจ็บเล็กน้อยและอาการกำลังค่อยๆดีขึ้นแล้วเล็กน้อยเหรอเมื่อวานเขาแทบจะปางตายฉันตรงไปที่คฤหาสน์ของมัลคอมเพื่อหาคำตอบแต่พวกเขาไม่ให้ฉันเข้าไป
เราจะให้เธอเยี่ยมลูกเราทำไมเราไม่รู้จักเธอด้วยซ้ำ
ฮะนี่หนูเองเซเลน่าแฟนของเขา
คิดไปเองแล้วล่ะเด็กน้อยฉันจับเธอไม่ได้
ท่านคะหนูรู้ว่าท่านเป็นห่วงความปลอดภัยของเขาแต่นี่มันเกินไปแล้วหนูแค่อยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้างหนูไม่ได้เป็นหนอนบ่อนไส้ดูหนูจะสแกนหน้าเหมือนทุกครั้งให้ดูแต่ใบหน้าของฉันไม่มีในระบบอีกต่อไปแล้ว
ไปซะก่อนเราจะเรียกตำรวจ
ขณะที่ฉันกำลังเดินออกจากคฤหาสน์ก็เดินชนเข้ากับฟิลิกซ์โอ้พระเจ้านายอยู่นี่พวกเขาไม่ยอมให้ฉันเข้าไปหามัลคอมทำเหมือนไม่รู้จักกันด้วยซ้ำ
ฉันช่วยอะไรไม่ได้ไซเลน่าฉันโดนไล่ออกที่พาเธอไปโรงพยาบาลเมื่อวาน
ฟิลิกซ์ฉันขอโทษแต่ช่วยหน่อยพวกเขาทั้งหมดไม่เชื่อใจฉันกับนายเนี่ยนะเราต้องหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ใช่ ก็ว่างั้น แต่ฉันชอบทำงานคนเดียว
จากนั้นเขาก็ขึ้นรถและขับออกไปเลยสองวันต่อมาฉันรู้สึกหัวแทบระเบิดกับการวางแผนหาความจริงอาจต้องทำให้เรื่องนี้กลายเป็นข่าวใหญ่เย็นวันหนึ่งมีสายเข้ามาจากฟิลิกซ์เขานัดฉันไปเจอที่คาเฟ่
ที่ฉันเคยบอกว่าฉันชอบทำงานคนเดียว ตอนนี้ฉันเปลี่ยนใจแล้ว เรามาทำงานด้วยกัน เย้
เขาบอกฉันว่าพ่อแม่มัลคอมกำลังจัดงานเลี้ยงครบรอบแต่งงาน สี่สิบ ปีสุดสัปดาห์นี้ลูกชายอาการโคม่าและจัดงานเลี้ยงเนี่ยนะมัลคอมโคม่าจริงหรือเปล่าเนี่ย
ฉันเห็นอุบัติเหตุนั่นกับตาเขาหมดสติจากนั้นทางท่านเทศมนตรีเข้ามาจัดการทุกอย่างวันต่อมาฉันถูกไล่ออกเราจึงต้องเข้าไปที่คฤหาสน์นั่นเพื่อสืบหาความจริงฉันเพิ่มเราในรายชื่อแขกแล้วทำตามนี้
คุณชายและคุณหญิงที่บอร์ดเดลาโคอีอะไรเนี่ย
ทิโบเดลาคูลุสคนฝรั่งเศสเธอคงไม่ทำภารกิจล่มใช่ไหมฉันหาคนอื่นมาแทนได้นะ
ไม่งานถนัดสัญญาเลยภารกิจว้าวคือฉันก็เป็นห่วงเรื่องของมัลคอมแน่นอนละแต่นี่มันน่าตื่นเต้นจังงั้นนายมีเคล็ดลับอะไรในการปลอมตัวแบบนี้ไหม
มีใส่ผ้าอ้อมผู้ใหญ่ทำภารกิจอยู่เข้าห้องน้ำไม่ได้และเธอคงฉี่วันละยี่สิบรอบสินะ
เปล่าซะหน่อยนายเองก็ใส่ผ้าอ้อมเหรอ
แน่นอนว่าไม่ฉันถูกฝึกมาอันได้เจ็ดสิบสองชั่วโมง
โอ้ได้โอเคมีอะไรอีกไหม
มีใส่เดรสยาวที่ผาสูงหน่อย
ประมาณหนังเจมส์บอนด์ที่มีสาวสวยใส่เดรสผ่าสูงเพื่อจะยั่วยวนสายตาของพวกผู้ร้ายด้วยขาอ่อนนั่นน่ะเหรอฉันคือสาวบลอนด์สินะ
ที่ผ่าสูงนะเพื่อที่จะเตะหรือวิ่งได้สะดวกตั้งหากละแม่คุณนั่นแหละที่ฉันอยากจะบอก
โอ้เข้าใจละในคืนวันงานเราคงทำให้คู่รักชาวฝรั่งเศสดูเป็นพวกงี่เง่าจากการสวมรอยฟิลิกซ์และฉันสวมอุปกรณ์สื่อสารไว้ติดต่อกันเราเดินเข้าไปได้ยินพ่อแม่ของมัลคอมกำลังคุยกันเสียงดังกับแขกกลุ่มนึง
โอ้มัลคอมกำลังไปได้สวยเลย คืนนี้เขาไม่ได้อยู่นี่เพราะว่าต้องไปซ้อมแข่งที่บราซิลน่ะนะ
แทบไม่มีรอยขีดข่วนจากอุบัติเหตุเลย เขาดวงแข็งมาก พร้อมกับมาแข่งแล้วล่ะ
โกหกชัดๆฟิลิกซ์ส่งซิกว่าเขาจะแยกตัวไปสำรวจคฤหาสน์แล้วก็มีคู่ชายหญิงเข้ามาหาฉัน
คุณดูดีมาก คนฝรั่งเศสใช่ไหมคะ
มันต้องพูดว่าอุย
ซีซี วีวีโทษทีค่ะบางทีก็ใช้ปนกันเพราะฉันเป็นฝรั่งเศสส่วนแม่เป็นไมก้า
โอ้ช่วยพูดอะไรเป็นภาษาฝรั่งเศสได้ไหมคะ ภาษานี้ฟังดูเพราะมาก
ขอตัวแล้วเดินออกมาจากตรงนั้นซะ
อืมโอเควีปูเลปูวีซาวีเลเบลล่าเลเฟล่าเลออมเล็ตดูโฟรมัสแปลว่านี่คือจุดเริ่มต้นแห่งมิตรภาพที่สวยงามค่ะ
เธอนี่พูดมั่วไปหมดแล้วยังจะลงท้ายด้วยไข่เจียวชีสอีกเหรอ
ให้เกียรติเต้นรำกับผมนะครับ มาดโมเซล
ชายคนนั้นดึงฉันไปที่ฟลอร์เต้นรำก่อนที่ฉันจะได้ทำปฏิเสธและจังหวะแทงโก้ก็ดังขึ้น
แทงโก้ก็ไปเป็นสินะเธอน่ะฟังนะฉันดูอยู่แค่ทำตามที่ฉันบอก step แรกก้าวเท้าขวาไปข้างหน้าแล้วหมุนไปทางซ้ายแล้วยกเท้าซ้ายข้ามเท้าขวาแล้วก้าวถอยหลังด้วยเท้าขวาอีกที
ฉันไม่รู้เลยว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ฉันก็แค่ไหลไปตามน้ำ
ไม่เซเลน่าซ้ายเธอไม่ใช่ซ้ายเขาโอ้ยจะสะดุดเอาได้นะ
และแน่นอนฉันล้มกลิ้งไปตามพื้นฉันรีบลุกขึ้นเดินออกมาที่มุมห้องแล้วได้ยินเสียงฟิลิกซ์หัวเราะไม่ตลกนะแต่บ้า
เฮ้ยพูดแบบนี้กับสามีได้ยังไงล่ะฮะตอนนี้อย่าเพิ่งสร้างเรื่องสักห้านาทีได้ไหมฉันจะได้มีสมาธิแย่ละมีคนมาเซเลน่าเธอต้องจำรหัสนี้ไว้นะ เจ เค ห้า เก้า สี่ สอง สี่ สาม แปด เครื่องหมายดอลลาร์
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะหาอะไรจดก่อน
Who let the dogs out สี่ เจ็ด แปด เก้า hashtag
ตอนนี้มีทิชชู่กับลิปสติกขอใหม่ตั้งแต่แรกเลยได้ไหม
ให้ตายไม่มีเวลาแล้วเริ่มออกวิ่งมาที่ประตูหน้า
ไงนะและนายทิ้งฉันไว้เหรอ
ฉันอยู่ข้างหลังเธอไงวิ่ง
ฉันเริ่มสับเท้าด้วยความเร็วขณะที่ฟิลิกซ์ตามมาติดๆพร้อมแล็ปท็อปและการ์ดอีกกลุ่มที่วิ่งไล่ตามเขา
เราจะไปที่สวนหย่อมและจะปีนกำแพงนั่นเธอไหวใช่ไหม
โอ้มิสเตอร์ครัวซองนายกำลังจะได้เห็นโชว์เด็ดแล้วนะฉันไต่ขึ้นกำแพงเหมือนกับแมวและลงจอดอีกฟากหนึ่งนิ่มๆก่อนฟิลิกซ์เราวิ่งตรงไปที่รถของเขาและหนีออกมาอย่างไวเราอยู่ที่ลานจอดรถของร้านฟาสต์ฟู้ดและฟิลิกซ์ก็เปิดแล็ปท็อป ฉันยังตื่นเต้นไม่หายเลยไม่ได้รู้สึกแบบนี้มานานแล้ว
ฉันต้องยอมรับเลยแล้วว่า skill ไต่กำแพงนั่นสุดยอดจริงๆฉันได้เห็นคลิป parkour ของเธอมาบ้างแล้วแต่ได้เห็นกับตาแบบนี้ช่างน่าประทับใจเลยล่ะ
นายดูคลิปฉันเหรอสองปีมานี้ฉันไม่ได้โพสต์อะไรเลยนะ
ฉันสืบประวัติย้อนหลังลูกค้าทุกคนก็นั่นแหละก็เลยได้เห็นโอเคฉัน login เข้าระบบ Security แล้วเห็นนี่ไหมเป็นภาพสดจากทุกห้องในคฤหาสน์และมัลคอมก็ไม่ได้อยู่ที่นั่นเขาถูกย้ายไปที่ไหนสักที่
เราจะทำยังไง
เดี๋ยวก็คิดออกแต่ตอนนี้เธอควรกินมื้ออร่อยหลังผ่านภารกิจแรกได้กินอย่างสงบสุขไม่มีมัลคอมกวนใจ
ว่าไงนะ
ก็แบบเขาเอาแต่บงการเรื่องกินเธอ
เปล่าเขาไม่ได้บงการอะไรฉันเลยเขาแค่คอยดูแลฉันคือฉันเป็นนางแบบที่มีทุกวันนี้ได้ก็เพราะมัลคอม
โอเคงั้นเขาคงไม่ได้บอกเธอสินะว่าเธอต้องย้ายไปยุโรปแล้วไปเข้าเรียนมหาลัยเนี่ย
แค่เพราะนายได้ยินเราคุยกันไม่ได้ทำให้นายมีสิทธิ์มาตัดสินเราหรอกนะ
แค่ออกความเห็นมัลคอมไม่ได้ดีกับเธอเท่าไหร่เธอไม่ได้ติดค้างอะไรเขามันคือความสัมพันธ์ไม่ใช่ข้อตกลงทางธุรกิจนี่
ฉันนั่งฟังนายพล่ามอะไรเนี่ยนายไม่รู้อะไรเลยฉันลงจากรถและเรียกแท็กซี่กลับก่อนหน้านี้เขาทำเหมือนฉันไม่มีตัวตนและตอนนี้จู่ๆเขาจะมาจุ้นจ้านชีวิตฉันเนี่ยนะฉันใจเย็นลงในตอนเช้าอยากรู้จริงๆว่าฟิลิกซ์มีแผนจะทำอะไรต่อไปโชคดีที่เขาส่งข้อความมาฉันว่าฉันรู้ว่าเขาอยู่ไหนถ้าเธอเอาด้วยมาเจอกันที่สนามบินหนึ่งทุ่มตรงก็ไม่ใช่คำขอโทษโดยตรงแต่ก็นับว่าโอเคฉันเลยบอกพ่อแม่ว่าฉันจะไปถ่ายแบบต่างเมืองสักสองสามวัน
นึกว่าจะมาไม่ทันซะแล้วไซเลน่า
ไม่เป็นไรฉันรับคำขอโทษไว้แล้วกัน
ขอโทษเหรอฉันไม่ได้คิดจะขอโทษด้วยซ้ำฉันแค่แจ้งข่าวแล้วลากกระเป๋ามาทำไมเนี่ยต้องสองใบ
ฉันเตรียมทั้งชุด summer และ winter ก็นายไม่ได้บอกว่าเราจะไปไหนขอบคุณสำหรับข้อความแต่ใช้คำให้ชัดเจนกว่านี้ได้ไหม
เธอก็ใช้คำให้มันน้อยหน่อยหรือก็ไม่ต้องใช้เลย
ฮะฉันจะไม่คุยกับหมอนี่บนเครื่องบินแม้ฉันจะอยากรู้ว่าทำไมเขาถึงคิดว่ามัลคอมอยู่ที่ลอนดอนแต่ขณะที่เครื่องบินกำลังขึ้นฟิลิกซ์สังเกตเห็นว่าฉันจิกที่วางแขนแน่น
เป็นนางฟ้าปากลัวแต่กลัวการบินงั้นเหรอ
ใช่ไม่มีอะไรให้โดดที่ความสูง สี่หมื่น ฟุตพระเจ้าฉันกำลัง panic
ลองเอาถุงนี่ไปหายใจก่อนน่าจะพอช่วยอะไรได้
ใช่ นายช่วยนายช่วยร้องเพลง One Direction ให้หน่อยได้ไหมมันช่วยให้ฉันสงบใจได้
เออเพลงไหนล่ะ
สักเพลงร้องมาเถอะ
โอเคโอเค <coughs> Baby you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair get me overwhelmed. Right now I'm looking at you and I can't believe you don't know. Oh oh you don't know you beautiful.
ใบหน้าของเขามีรอยยิ้มเล็กน้อยใจของฉันเริ่มเล่นตลกแต่ฉันหักห้ามมันไว้ก่อน <laughs> นายรู้จักเพลงของ One Direction ด้วยเหรอซื่อบื้อซะจริงนะนายเนี่ย
ฮะก็เธอบอกให้ฉัน
ใช่ฉันโกหกฉันไม่ได้ panic อะไรทั้งนั้นแล้วก็ไม่ได้ฟังเพลงของ One Direction เหมือนกับเด็กสาวสิบสามขวบด้วยทีนี้ให้ฉันทาเล็บนายตอนเล่าความฝันดีไหมฟิลิกซ์ไม่คุยกับฉันอีกเลยหลังจากนั้นฉันหยุดยิ้มไม่ได้เซเรน่าหนึ่งฟิลิกซ์ศูนย์หลังเช็คอินที่โรงแรมฟิลิกซ์บอกฉันว่าเขาดักฟังสายหนึ่งที่นายกเทศมนตรีต่อไปยังลอนดอนได้
ก็แค่ลางสังหรณ์แต่ทางบ้านเขาก็เป็นเจ้าของคฤหาสน์แถบชานเมืองฉันว่าเขาอยู่ที่นั่นแหละเราจะลองแอบเข้าไปตอนดึก
โอเคงั้นกลางวันเราจะทำอะไรกันดี
เราก็เที่ยวลอนดอนไง
ตามนั้นและฉันไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองมีความสุขแบบนี้มานานแล้วฟิลิกซ์ดูผ่อนคลายและเปลี่ยนไปเมื่อมาอยู่ที่นี่ดูน่ารักขึ้น พอดีมีบางอย่างที่กวนใจฉันนิดหน่อยฉันตามหามัลคอมเพราะว่าเขาเป็นแฟนฉันแต่ว่านายตามหาเขาทำไมทั้งที่ไม่ได้เป็นบอดี้การ์ดของเขาแล้ว
ก็มันมีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นฉันเองก็แค่อยากรู้สาเหตุก็เท่านั้น
แค่นั้นเหรอ
จริงๆแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง
จู่ๆก็มีหญิงแก่คนหนึ่งเข้ามาขอให้ฟิลิกช่วยซื้อดอกไม้และระหว่างที่เขาหันไปคุยกับเธอหญิงชุดดำก็จับตัวฉันไว้ได้ตัวแล้วต้องการกำลังเสริมด่วนฟิลิกสวมบทแอคชั่นและโจมตีใส่เธอทันทีเขาอัดเธอลอยเข้าพุ่มไม้และจับมือฉันวิ่งต่อไปพร้อมกับมีคนวิ่งไล่ตามเรามากขึ้นเราวิ่งออกไปยังถนนที่กำลังมีขบวนพาเหรดใหญ่ที่นี่คนแน่นมากเราฝ่าฝูงชนโดดขึ้นรถและหาทางเข้าไปในซอยแคบๆจนเรามั่นใจว่าหนีพ้นจากคนพวกนั้นแล้ว พวกนั้นเป็นใครและทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงพูดว่าได้ตัวผู้หญิงมาแล้วพวกนั้นต้องการอะไรจากฉันกันแน่
มัลคอมเข้าไปพัวพันกับพวกอันตรายนะเซเลน่าพวกมันคงตามหาเขาอยู่เหมือนกันและคิดว่าเธออาจจะเจอเขา
ช่วยอธิบายกว่านี้หน่อยได้ไหม
ฉันจะบอกทุกอย่างหลังจากที่เจอมัลคอมแล้วฉันสัญญา
เราไม่ได้กลับไปที่โรงแรมเผื่อว่าจะถูกจับตามองเราจึงตรงไปที่คฤหาสน์ซ่อนตัวอยู่ที่นั่นจนมืดและฟิลิกซ์ก็ออกไปดูลาดเลาและรายงานว่ามียามเฝ้าประตูแค่สองคนเราปีนกำแพงด้านหลังแล้วย่องไปยังตัวบ้านฟิลิกซ์สะเดาะกลอนห้องครัวภายในไม่กี่นาทีดูแลราบรื่นเกินไปแต่วินาทีที่ประตูถูกเปิดฉันเห็นบางอย่างพุ่งมาที่เขาฉันผลักเขาลงพื้น
นี่เธอเพิ่งช่วยฉันจากการถูกธนูปักทั่วร่างเหรอนี่
ฉันว่าใช่นะ
อย่าลืมทวงคำขอบคุณถ้าเรารอดไปได้ล่ะ
ลูกธนูอีกหลายดอกถูกยิงออกมาจากเครื่องจักรพวกเราพากันคลานออกจากตรงนั้นแล้วเข้าสู่ห้องโถง
นี่เธอมีรอยแผลที่ไหล่นะ
โอ้น่าจะเป็นตอนปีนกำแพงนะ
ขอฉันดูหน่อยมีเลือดออกนี่
เขายืนใกล้ฉันมากตอนที่เขาดูแผลให้และฉันรู้สึกหยุดหายใจไปชั่วขณะแต่จู่ๆเขาก็ชะงัก
เซเลน่าที่คอเธอห้อยอะไรอยู่นะ
อืมนี่เป็นจี้เพชรที่มอเข้าให้ฉันไว้ไม่กี่สัปดาห์ก่อนปกติฉันสวมไว้ใต้เสื้อมีอะไรเหรอทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ
สร้อยคอเส้นนั้นมีทุกอย่างที่ฉันตามหาอยู่
ฮะ
เซเลน่าที่จริงแล้วฉันทำงานให้รัฐบาลฉันแฝงตัวเป็นบอดี้การ์ดของมัลคอมเพราะเราพบว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกลักลอบค้าแหวนเพชรฉันพยายามสาวถึงตัวพวกมันผ่านมัลคอมแต่ฉันไม่เคยรู้เลยว่าเขามีสร้อยเส้นนี้อย่างที่เธอใส่มันอยู่เพราะเพชรเม็ดนี้สามารถทลายเครือข่ายทั้งหมดของพวกมันฉันต้องการมันและเราจะได้ออกจากที่นี่
เดี๋ยวหนีเหรอแล้วมัลคอมล่ะ
ภารกิจจบแล้วฉันไม่ต้องการเขาแล้วล่ะ
คือยังไงจะไม่ช่วยฉันหาเขาแล้วเหรอได้นี่สร้อยแล้วไปซะฉันวิ่งไปตามโถงทางเดินด้วยตัวที่สั่นมุ่งมั่นที่จะหามัลคอมให้ได้ไม่กี่วินาทีต่อมาฟิลิกซ์ก็มาอยู่ข้างฉัน
เธอนี่ของขึ้นง่ายแฮะทำไมฉันต้องไปสนใจมัลคอมด้วยล่ะ
ฉันขี้เกียจจะอธิบายแล้วไปเถอะฉันเปิดประตูที่อยู่สุดโถงทางเดินเราเข้ามาในห้องโล่งแต่ทันใดนั้นประตูข้างหลังก็ปิดลงและในห้องนั้นก็เต็มไปด้วยแก๊สบางอย่าง
โอ้เยี่ยมเลยทีนี้เราคงได้ตายในห้องรมแก๊สแน่
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที
ไม่มีใครมาช่วยหรอกแล้วก็ไม่มีทางออกด้วย
โอ้พระเจ้านายรู้สึกผิวหนังกำลังจะละลายไหม
ตอนนี้คงยังแต่คิดว่าคงไม่เกินสามนาทีจนกว่าเราจะไม่รู้สึกอะไรอีก
ฉันขอโทษที่ทำให้นายมาลงเอยที่นี่ฟิลิกซ์
และฉันก็ขอโทษด้วยที่ช่วยเธอออกไปไม่ได้เซเลน่า
จบแค่นี้สินะ มีคำขอสุดท้ายไหม
ใช่มีเรื่องหนึ่ง
ทันใดนั้นฟิลิกซ์ก็ดึงฉันเข้าไปจูบอย่างเร่าร้อนและประตูก็เปิดออกมัลคอมยืนอยู่ตรงนั้นกับการ์ดที่ถืออาวุธอยู่ข้างหลังมัลคอมโอ้พระเจ้านายปลอดภัยนายเพิ่งช่วยชีวิตเราไว้
เธอไม่ตายหรอกนะก็แค่ควันที่เอาไว้หลอกผู้บุกรุกที่เข้ามามาทำอะไรกันที่นี่ล่ะ
ตามหานายไงช่วยบอกหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ท้ายที่สุดมัลคอมก็อธิบายทุกอย่างให้ฟัง
เมื่อปีที่แล้วฉันได้เข้าไปพัวพันกับพวกลักลอบค้าเพชรพวกมันต้องการใช้ connection ของพ่อเพื่อลักลอบนำเข้าเมืองได้ง่ายขึ้นพวกมันเสนอเงินก้อนโตฉันพยายามทำตามที่พวกมันบอกแต่ภารกิจก็ล้มเหลวฉันอยากจะถอนตัวและแล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุฉันบาดเจ็บที่หัวแต่ไม่นานก็ได้สติและบอกทุกอย่างกับพ่อพ่อพาฉันหนีไปซ่อนที่ประเทศอื่นแต่ฉันคิดว่ามันคงไม่เลิกตามเพราะฉันรู้มากเกินไป
นายได้สร้อยเส้นนี้มายังไง
อ๋อนั่นเป็นของที่ฉันขโมยออกมาจากรังของพวกมันเองละพวกนายน่าจะได้เห็นพวกมันมีเพชรเพียบเลยฉันมั่นใจเลยว่าพวกมันไม่ทันสังเกต
ขอบคุณสำหรับน้ำใจนะ
มันไม่ใช่แค่สร้อยธรรมดา มันฝังไมโครชิปเข้ารหัสไว้ ซึ่งมีข้อมูลเครือข่ายของพวกมันทั้งหมด ด้วยสิ่งนี้เราจัดการพวกมันได้แน่
เราเหรอนี่นายเป็นใครกันแน่
หน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย โทษที ฉันแฝงตัวเป็นบอดี้การ์ดนะ
งั้นตอนนี้ฉันต้องเจออะไรบ้างอะ
ถ้าให้ความร่วมมือฉันแน่ใจว่าผ่อนปรนนายได้แน่
ไม่นานรถเจ้าหน้าที่ทางการก็มาถึงและขณะที่มัลคอมถูกคุมตัวไปเขาขออนุญาตพูดกับฉัน
ฉันจะรีบเคลียร์เรื่องนี้ที่รักแล้วเราจะไปทุกที่ทำทุกอย่างที่อยาก
คงไม่ใช่กับนายฉันไม่ได้ทำในสิ่งที่อยากทำจริงๆเลยมัลคอมฉันดีใจนะที่นายคอยช่วยทำให้ฐานะครอบครัวฉันดีขึ้นแต่ฉันคงไม่เป็นแฟนนายต่อไปด้วยเหตุผลนั้นแล้ว
เอาจริงดินี่จะเลิกกับฉันเหรอฉันเป็นคนปั้นเธอนะ
งั้นหน้าตาและพรสวรรค์ของฉันมันไร้ค่าเหรอฉันไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าฉันยังอยากเป็นนางแบบไหมฉันอยากเข้าเรียนมหาลัยและกลับไปเล่นปากัวลาก่อนมัลคอมโชคดีนะฟิลิกซ์บอกฉันว่ามีทีมรักษาความปลอดภัยคอยคุ้มกันซึ่งจะคอยเฝ้าดูฉันจนจบภารกิจ
ฉันจำเป็นต้องอยู่เก็บกวาดที่นี่ เธอเป็นคู่หูที่ดีเซเลน่าแล้วเจอกันนะ
นี่เขาจะบอกลาด้วยการชนหมัดเนี่ยนะไม่กี่ชั่วโมงต่อมาฉันคาดเข็มขัดที่นั่งบนเครื่องบินตอนนี้มารู้สึกโล่งไปหมดจากนั้นฉันก็ได้ยินเสียง
รบกวนช่วยขยับหน่อยแล้วก็ยื่นมือมาด้วย
ฟิลิกซ์มาทำอะไรที่นี่นายไม่มีคดีอื่นต้องไปทำเหรอ
ก็มีแต่รู้สึกว่าเรามีเรื่องต้องคุยกันหน่อย เช่นเรื่องที่เธอบอกเลิกเมาคอมนะ
มาคิดดูแล้วฉันว่าเราไม่ใช่คนที่ใช่ของกันและกัน
ใช่ใช่ใช่ฟังดูเยี่ยมเลย
มีเรื่องอื่นอยากจะพูดอีกไหมอย่างเช่นจูบอย่างเร่าร้อนในห้องรมแก๊สนั่นน่ะ
แล้วยังไงคนเรามักจะทำอะไรบ้าๆเมื่อรู้ว่ากำลังจะตาย
อ๋องั้นเองสินะ
อีกอย่างนะก็เมื่อมีความรัก
อะไรนะ
ฉันชอบเธอมานานแล้วไซเลน่าฉันไม่ชอบเห็นเธออยู่กับเมาคอมเลย แต่ฉันก็ทำอะไรมากไม่ได้ ทีนี้เธอจะว่ายังไงล่ะ ฉันคือคนที่ใช่หรือเปล่า
เร็วไปที่จะบอกพาฉันไปเดทซะสิแล้วจะได้รู้
แล้วเธอคิดว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ล่ะ เราอยู่บนท้องฟ้ามีอาหารดีๆ นี่แหละเดท
อาหารบนเครื่องไม่ถือเป็นการเดทหรอกนะ
เดทแหละนะ
ไม่รู้สึกเหมือนฉันเหรอ
งั้นเราก็มาช่วยกันเปลี่ยนแปลงซะสิ